เธอเป็นคนยืนรอ ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดซะว่าเอาบุญ ยอมดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาทุกชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้หลอกนะคนดี ยกไปครับ เยอะ ยกพร้อมกันนะ พี่หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยืนรอ ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดสิว่าเอาบุญ หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยาเย หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยืนรอ ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดสิว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาทุกชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้หลอกนะคนดียุติกันเป็นแม่ไม้มาเป็นเมีย นะไม่ยอดยาดี
โอ้พ่อสาวเชยน้องยังบ่เคยห่างไกล อายานแต่ทางอายมาหลอกให้หำหอนหา หากอายหักจริงทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีระบายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่อายห่วงหา โอ้พ่อสาวเชยน้องยังบ่เคยห่างไกล อายานแต่ทางอายมาหลอกให้หำหอนหา หากอายหักจริงทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีระบายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่อายห่วงหา โอ้พ่อสาวเชยน้องยังบ่เคยห่างไกล อายานแต่ทางอายมาหลอกให้หำหอนหา หากอายหักจริงทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีระบายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่อายห่วงหา โอ้พ่อสาวเชยน้องยังบ่เคยห่างไกล อายานแต่ทางอายมาหลอกให้หำหอนหา หากอายหักจริงทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีระบายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่อายห่วงหา
เอามาสนุกกันต่อกับวอยวัยรุ่นจ้า พาไปเที่ยวเขมรสักหน่อย ว่าเธอ เกิดโกเชียมนึกมันรอมันทามาบางอย่างนามันคือการเรือเตอจะทุกกีท้าอ้อยจะตามกันอ้อยเมียกำนึกยัดแจะรัวสีวัยรุ่นปลอกสไลสมัยสมัยเป็นมอเตอร์ไซค์จีรัวแต่เนี่ยวินไม่ตรองจู วินไม่ตรองเจียมันโตเรเนี่ยตันเวียนอนทาสักรถข้างยุกก็คือจีทาเวโตเบอร์สลาตามสลาข้างเรายุบจอสเปนาสลาตูสลาเอาตบตบมาก้าวคอยมาเด้อคอยมาเด้อใจจะรังแน่ใจสักนิดตรงยาเสพติดก็คือทาเจียคนไม่บาปจับเบียโทษเบียเนี่ยระวังอ้อยเจียต้องเจียตรองกรอง สมบูรณ์วัยรุ่นนุ่มสาวเวชอบดมกาวออลิโดจอโมลิกีลาพัฒนาครันสลอยังมีความสรอต้องรอต้องใส่ สังคมข้างยุคก็คือเจทาเวทอเพอสลาตามสลาข้างเรายุบจอยสปนาชักตูสลักเอาตบตบมองก้าวคอยมาเด้อคอยมาเด้ออันใหญ่ตรังแน่ใจคือสักนิดตกยาเสพติดก็คือทาเจียกฎหมายบาปจับเบียโทษเบียเคลียระวังอ้อยเจียต้องเสียต้องปลอสมบูรณ์วัยรุ่นนุ่มสาวเดี๋ยวชอบดมกาวออลิโดจอโมลิกีลาพัฒนาครันทรยังมีความสรอต้องปรอต้องใส่ ของแท้
สนุกกันต่อนะครับผมโยกไปโยกไปของแท้แท้วะ โคตรจ้าบเลย ของแท้เทวะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้เทวะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้เทวะของแท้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 เทวะแค่นี้นะของแท้เทวะแกก็เทแกเทที่สุดแกก็ฉันไปที่โยนแกก็เทแกเทที่สุดแกก็ฉันไปที่โยนและแกเทที่กันโบเลยที่ตาปากที่กันโบเลยเจ้าโบกลิงของแท้บอกเลยลำของเสียงของแท้เทวะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้เทวะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้เทวะของแท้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 เทวะ แค่นี้นะของแท้แท้ว่าคุณของจริงคุณของแท้คุณต้องโดนสุดตีกูแน่กูทีแน่กูทีแน่ผมต้องพิทีแน่เคยแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงแม่เอามันจะมาทั่วกูที่จะมันจะมาทั่วมันถอยกระโถกโถกระแทกกูทีนั่งมึงลุกกระดึงมันกระแทกแทกมาแล้วทีมันกระแทกฟันหน้ามันเยอะมันกระแทกฟันหน้ามันลุกมันกระแทกถ้าชอบก็ชอบกระแทกกระโถกกระถากระโถกกระแทก ของแท้ถือว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้ถือว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้ถือว่าของแท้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 ถือว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยให้เอ็นทียิ้มหวานๆในมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ เปียกลงส่งซิกแล้วให้ตายเหอะเปียกลงส่งซิกแล้วให้ตายเหอะซิกจนไปน้ำกูไม่เป็นมนุษย์นะมึงก็อย่าเดินเข้ามา ไม่อยากสองไปมองเปียกไปก็ดีกว่าเรื่องที่มันแล้วไม่อยากได้ข้ามทางเพียงสักหาวันน้ำไม่ได้นะ
มับเข้าให้
ขอบคุณครับเอาละหมดรอบเคลียร์เวทีกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับขึ้นมาสนุกสนานกันได้ต่อนะครับหมดรอบนี้เดี๋ยวให้เวลาสาวๆกลับมาดื่มน้ำดื่มท่าเดี๋ยวขอเวลา มือกลองผมลงไปเช็คประตูห้องน้ำแป๊บหนึ่งเป็นช่างซ่อมประตูไงได้ข่าวว่าประตูเสียเดี๋ยวให้มือกลองผมลงไปเช็คประตูห้องน้ำสัก2 นาทีเดี๋ยวกลับขึ้นมาสนุกสนานกันได้ต่อเราได้รับคำสั่งมาจากคณะของท่านเจ้าภาพเมื่อสักครู่ตะกี้นี่เองนะครับบอกว่าไอ้ส่วนของบทเพลงสตริงเอาใจวัยรุ่นแจ๊สมินอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวช่วงนี้เราจัดเป็นบทเพลงลูกทุ่งย้อนยุคเอาใจแฟนๆนักรำกันจะให้เต็มที่ในสมกับความตั้งใจที่ได้หาคณะกองเชียร์แล้วก็หาคณะนางรำมาสนุกสนานนะครับเพราะว่าถ้าจะเกิดจะเล่นเพลงสตริงกันเยอะๆเขาก็หาวงสตริงไปแล้วว่าอย่างนั้นนะครับผมนะวันนี้อุปสมบทเจ้านาคถึง4รูปด้วยกันเราจะดูตรงไหนว่าใครเป็นเจ้าภาพเราก็ดูตรงที่คนที่มาจ่ายตังค์เรานั่นแหละครับผมนะใครที่มาจ่ายตังค์เราบอกเรายังไงเราก็จัดอย่างนั้นนะครับในเมื่อคนจ่ายตังค์บอกว่าแจ๊ดมินใจเย็นๆเพลงวัยรุ่นเดี๋ยวรอสักหน่อยนะเดี๋ยวเราเอาใจแฟนๆนักรำในบรรยากาศของบทเพลงลูกทุ่งย้อนยุคให้ได้ร่ายรำกันให้เต็มอิ่มสักนิดหนึ่งเมื่อกี้พูดกันว่าไม่ใช่จะมีโอกาสบ่อยๆที่จะมา สนุกสนานกันในเขตของตลาดเมืองเพชรนะ
ในเมือง
พวกเรานี่เรียกว่าเด็กปริมณฑล <laughs> เด็กต่างอำเภอนะบ้านลาดกันบ้างท่ายางกันบ้างนะครับแต่ว่ามีข่าวแว่วๆว่าใกล้ๆนี้เดี๋ยวประมาณวันที่7ที่8เดือนหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนี้ใจกลางตลาดเลย
ที่ไหน
งานปิดทองวัดยางนะครับงานปิดทองวัดยางเดี๋ยวเรามาสนุกสนานกันแต่ว่าพองานวัดเนี่ยทีนี้ต้องเสียเงินซื้อบัตรสนุกสนานแล้วนะ
ครับ
คืนนี้เต้นฟรีรำฟรี
ใช่แล้วครับ
ยังไงครับ อุ้ยเดี๋ยวทำไงก็ตรงนี้ก่อนนะว่า โอเค รับข้อมูลด้านหลังไปที่เรียบร้อยนะฮะนะเดี๋ยวจัดให้ตามที่ระบุกันเป๊ะๆเลยนะครับผมนะเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ
ถึงวัดยางงานวัดยาง
งานวัดยางกำหนดกันแล้วนะครับงานจะมีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ว่าพวกเราประจำการอยู่2คืนคืนวันที่7แล้วก็วันที่8นะครับงานวัดต้องเสียเงินนะต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วร่วมทำบุญก่อนที่จะขึ้นมาเต้นแต่ว่าค่ำคืนนี้
เงิน
เต้นฟรีรำฟรีไม่เสียตังค์เพียงแต่ว่าช่วยกันรักษากติการักษาบรรยากาศในการร่วมสนุกกันสักหน่อยนะครับผมโอเคพร้อมแล้วด้านบนเวทีมือกลองมาเป็นที่เรียบร้อยรอบนี้ตั้งต้นกันในจังหวะ
ครับผม
อะไรวะ ออฟบิทนะครับออฟบิทจะเป็นเพลงแรกกับชั่วเจ็ดที่ดีเจ็ดหนครับ
อย่า อย่าทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระเบิดไม่เชื่อกองฟ้า แล้วสักคราต้องลงได้อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่ พลาดพลั้งรู้มาเมื่อไรจะไม่มีใครเอาใจปรนเปรอ อย่าอวดอย่าโอวดโตหรือดังหากไม่มีทางจะเสียงโด่งดังอย่าได้เหิมเห่อคนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเราอย่าเกลออย่าข้ามมาเห็นคนล้มอย่าสมน้ำหน้าคนเซอเพราะร้ายเขาเราอาจจะเจอกับความเจ็บใจ คนถึงมีความชั่วเจ็ดหนความดี ของคนมีน้อยเมื่อไรคนล้มและอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใจดังแล้วเลือพวกพ้องเที่ยวมองเห็นคนเป็นไพรหากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแทบทุกแผ่นดิน อย่าเย่ออย่ายิงอย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเฮินเมขิน ดังก็มีแต่คนอุ้มหมอ ซอแล้วสามกับถูกยามมินคนดังดันดับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันหินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน อย่าเย่ออย่ายิงอย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเฮินเมขิน ดังก็มีแต่คนอุ้มหมอ ซอแล้วสามกับถูกยามมินคนดังมันดับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันหินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน
เอารำวงกันต่อจ้าเสียงดีจริงๆเลยเจ๊เนี่ย
ใจนานและเมื่อดังทางรักจังคนราจังคะแนนเจ็บปวดใจจังและช้ำชอบใจจริงจะมายิ้มรวนเลยใจนานและคลายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเทไม่เห็นที่ระเนอว่าลูกรวยหรือนักรวยยิ่งใจจริงอยู่ในนอนใจพี่ที่เปรียบน้ำร้อนบรรทุกรักกันเต็มลำกับจนในบ้านนั้นไม่ตะบึงก็มาถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแฟนคนตลอดทางไม่ตกอายลมพี่ก็วิ่งเป็นลายท้องฟ้าไปด้วยใจยอดยิ่งเลี้ยงเรือยิ่งเลยแม้ใจเจ้าดวงอยู่ลมรอบ้านสวนใจยักกันและพ้นถิ่นเจริญขอเชิญชวนบูชารักเจ้าในหลวงแม้และจนสิ้นลมไม่ขอห้ามไม่ขอพ่อดวงใจและมอบไว้ทุกอย่างแนบนางจบสิ้นลมปาน
เขากลับมาแล้ว
โอ้ย ไปไหนเข้ามา
จะ ห่างหายไปนาน
ใจนานและมันดังทางรักจังคนละเลือจังคะแนนเจ็บปวดใจจางและช้ำชอบใจจริงจึงยิ่งรวน เลใจนางละคายทางลงเมรักไม่ถ่ายเทไม่เห็นจริงเลยรู้ว่าดูสวยแล้วเรื่องรักรวยยิ่งใจจริงอยู่ไหนนอนางใจพี่ที่เปรียบดังล้อบรรทุกรักหนักกำลังบรรจนยังแม่นตะเบงเข้ามาถึงปลายทางวิ่งบนถนนมีใจของนางแซงคนตลอดทางไม่ต้องได้รถพี่ก็วิ่งละงายท้องปั๊มไปด้วยใจยอดยิ่งเลลวนยิ่งไม่ละแพ้ใจเจ้าตลกอยู่ตรงเราบ้านสวนจะยังจนพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้าในมวลแม้จวนสิ้นลมไม่ขอห้ามและขอทอดดวงใจและมอบไว้ทุกอย่างแนบนางจวบสิ้นลมปาน เชื่อ เฮ้ยเฮ้ย เชื่อ
จังหวะระบำแขกสายแขนโยกคอกันหน่อยเจ้าเจ้านะจ๊ะ
บูชาปรารถนาเจ้าตั้ง ต้องผิดหวังวิมันพังแล้วแก้วตามันเขาเอามีดเข้ามากรีดอุราเขาใช้เงินตราแย่งซื้อเจ้าไป พี่รำพันไม่ถูกสันเสียเลยโองเอ๋ยเลือเจอรอเรียกจองใจน้ำตาไรพูดเจ้าไม่อยู่แห่งไหนโปรดมาเห็นใจก่อนพี่สิ้นลม พี่คนจนสุดจะทนเหลือนาเสื้อก็ขาดสมยังพารักไม่สมโชคเอ้ยชะตาพายข้าเศร้าตรงอกขารักทมผู้แพ้จำเลย แม่พอนี้โปรดจงชี้ชมด้วยแม่ไม่ช่วยเห็นจะมวยเพราะขาดอยู่เฉยไม่รักของข้าช่วยกันหน่อยเถิดเอ่ยยังเลยเลือเอ่ยโอน้ำตาชาย ข้ารอคอยสุดใจลอยคมคืนต้องสะอืนรักไม่คืนเหินห่างจากภายแม่เจ้าย้อนมาสงสารข้าด้วยใจ ขอมอบรักให้แด่น้องนางเดียว สีสอง แม่ธรณีโปรดจงช่วยชมด้วยแม่ไม่ช่วยเห็นจะมวยบ่ขาดผู้เชยแม่พระคงพาช่วยกันหน่อยเธอเอ้ยน้ำไหลเลือเอ่ยโอ้น้ำตาชาย ข้ารอคอยสุมใจลอยคมคืนต้องสะอื่นรักไม่คืนเหินห่างจากหายแม่เจ้าย้อนมาสงสารข้าด้วยใจ ขอมอบรักให้แด่น้องนางเดียว ผมปังมากเลยนะ
ขออนุญาต ตัด รอบสั้นสักนิดหนึ่งเพราะว่ามีข้อมูลคำสั่งด่วนขึ้นมานะครับว่าเดี๋ยววันนี้นอกจากเป็นงานอุปสมบทแล้วยังเป็นวันดีเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณว่าน ภรรยาของเจ้านาคอาร์ตนะครับเดี๋ยวเราร้องเพลงอวยพรวันเกิดนะครับและให้เจ้าของวันเกิดได้เป่าเค้กด้านหน้าเวทีด้วยกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรากลับขึ้นมาสนุกสนานกันต่อนะครับผม เอาละเดี๋ยวคนเชิญเค้กมานู่นแล้วดนตรีมาดนตรีมาอวยพรวันเกิดกันหน่อยครับ คุณว่านอยู่ตรงไหนเอ่ยคุณว่านมาเดี๋ยวเราร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณว่านนะครับ ขอให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ สุขสดใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่น คิดสิ่งใดจงลุล่วงลาบลื่นอายุยืนปลอดโลกปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. A happy birthday to you. A happy birthday to you. Happy Happy birthday ขอให้เจ้าของวันเกิดมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะจ๊ะ Happy birthday to you. Happy Happy birthday ยังอยู่ในห้วงเวลาของความสนุกสนานนะครับทางคณะเจ้าภาพบอกว่ายังเน้นย้อนยุคกันอยู่ฉะนั้นเดี๋ยวรอบนี้เริ่มต้นกันใหม่ตั้งต้นกันในจังหวะรำวงกับฮักบ่าวอีสานใต้นะครับไร่รำด้วยกันด้านบนเวทีเชิญจ้า
เชิญเรียนเชิญพี่น้องนะครับผมช่วงนี้กับพวกเราแชมเปี้ยนแบนด์นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หักมามองอีสานใต้น้องนี่หักมามองอีสานใต้ หักมามองอีสานใต้น้องนี่หักมามองอีสานใต้น้องหักหักจะหมดใจ น้องหักหักจะหมดใจสิเฮ็ดจังใดจะสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวพ่อแม่มองผู้ชายแดนตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวพ่อแม่มองผู้ชายแดนอยากได้อายนี้มาควงแขนอยากได้อายเนี่ยเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา มองจ้ามองจ้ามองคนเดียวบอกอายพี่น้องเองก็สัญญามองจ้ามองจ้ามองคนเดียวบอกอายพี่น้องเองก็สัญญาจะเป็นแฟนกับอายด้วยใจว่าจะบอกอายเป็นแฟนเนี่ยเขาว่ารักอายเธอดาป่าดิน สาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวพ่อแม่ฮักจะหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวพ่อแม่ฮักจะหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำไม้บ่เป็นแต่ว่าเขาแม่น้ำไม้บ่เป็นเลยสร้างเรื่องเล่นหน้าเพลงการเตือน น้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นเห็นตะรินเห็นนี่น้องเซฟลืมน้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่ เด่นก็เรียนให้ในน้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงเรากันตรึมน้องแม่สาวเห็นบอลเรากันตรึมดังเจ้าเพิ่มเพิ่มเป็นภาษาเขมร ต้องมนต์เขาแล้วหรือเนี่ยฤดูของนี้ของเขาแน่ๆต้องเอามนต์ของเขาหรือเนี่ยฤดูของนี้ของเขาแน่ๆจ้องตาอีสานใจเทจ้องตาเดียเต้นกลางแขผู้บ่าวผู้แม่อีสานใต้ ต้องมนต์เขาแล้วหรือเนี่ยฤดูของนี้ของเขาแน่ๆต้องเอามนต์ของเขาหรือเนี่ยฤดูของนี้ของเขาแน่ๆจ้องตายี่สานใจแห่จ้องตาเดียเต้นกลางแห่ผู้บ่าวผู้แม่อีสานใต้
กินบอดนอนศาลาของหลวงตาห่มผ้า เคยไปเดินละขายเวลาขายยาตามทางรถอู่ทองเมืองสุพรรณถิ่นมันฉันอันสวยสดชีวิตจำรันทดโอ้ความหลังเจ้า